Maruti Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาความเป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่ขับง่าย คล่องตัวและประหยัดน้ำมันซึ่งเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้มาโดยตลอด แต่ในรุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นกระจังหน้ามีดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยว พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่สว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน เส้นสายของตัวรถมีความพลิ้วไหว ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากกว่าเดิม ล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้วลายใหม่ดูลงตัวกับตัวรถอย่างยิ่ง ในส่วนของภายในห้องโดยสารก็มีการปรับปรุงเช่นกันครับพวงมาลัยดีไซน์ใหม่มาพร้อมระบบควบคุมเสียงและโทรศัพท์ หน้าจอ Infotainment ขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพเสียงดีเบาะนั่งโอบกระชับนั่งสบายพื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสารได้รับการจัดสรรอย่างลงตัว แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ก็ไม่รู้สึกอึดอัดเลยครับ ด้านขุมพลัง Alto สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร Dual Jet ที่ให้กำลังสูงสุด หกสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด แปดสิบเก้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และมีเกียร์อัตโนมัติ เอ จี เอส ให้เลือกด้วยจุดเด่นคือความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในกลุ่ม ระบบความปลอดภัยในรุ่นใหม่นี้ก็อัปเกรดขึ้นมาให้ทันยุคทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลัง เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่การจอดรถเป็นเรื่องท้าทาย สำหรับราคาของ Maruti Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการในไทย แต่ที่อินเดียนั้นเริ่มต้นที่ประมาณ สามแสน บาท ซึ่งถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ความประหยัดเทคโนโลยีและความทนทานในแบบฉบับของ Suzuki ใครที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กไว้ใช้งานในเมือง ที่ขับง่ายประหยัดและบำรุงรักษาง่าย Maruti Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่น่าสนใจมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโต้ไทยไดรฟ์เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ